นี่ปลาร้าต้มหรือโกโก้กันแน่ ปลาร้าต้มที่ทำไว้กินเองหมดแล้ว ไปทำปลาร้าต้มใหม่กันดีกว่า พอดีไปต่างจังหวัดมา ก็เลยแวะชุมแพ เลยได้ปลาร้าติดกลับมา ห้าถึงหก กิโล ได้ปลาร้าปลากระดี่มาบวกปลาสร้อย เอ๊ะ น่าจะใช่นะ ลืมไปแล้วอะจัดการปลาร้าเทใส่หม้อแล้วตามด้วยกระเทียมดอง บวกเนื้อและแกนสับปะรดลงไปด้วย ตามด้วยผักไชยายอดกระถินบวกใบหม่อนของชาวบ้าน อุ๊ย ขอแล้วนะ ใส่ไปเลย กดผักที่ใส่ให้จมแล้วมาปรุงรสกัน ปรุงรสด้วยกะปิสองจังหวัดกะปิใต้และกะปิคลองโคลนจากแม่กลอง แล้วตามด้วยน้ำตาลอ้อยมาจากพิษณุโลกมาไกลนะเนี่ย แอบใส่น้ำตาลทรายไม่ขัดสีลงไปด้วย ติดเตาถ่านรอแล้วนำหม้อปลาร้ามาตั้งไฟ คนส่วนผสมที่เป็นน้ำตาลและกะปิให้ละลาย เคี่ยวปลาร้าไฟปานกลางไปจนถึงไฟอ่อนสัก สามสี่ ชั่วโมง ระหว่างปลาร้าเดือดปุดๆ ชาวบ้านเขาหันมามองแล้ว ไปหาฝามาปิดด่วน เคี่ยวจนครบเวลาก็ปาไป สองถึงสาม ทุ่ม เปิดฝาผ้าอบพบกลิ่นปลาร้าหอมฉุย สามถึงแปด บ้านจะมีอะไรลอยมาไหมเนี่ย และแล้วก็ได้ปลาร้าที่หอมและเข้มข้นอย่างที่ใจต้องการ พักน้ำปลาร้าให้เย็นแล้วค่อยนำมากรองใจเย็นๆ ค่อยๆ ตักกรองไปเรื่อยๆ กรองเอาเศษก้างและผักที่เราใส่ไปออกจนหมด ระหว่างกรองกลิ่นปลาร้าตีขึ้นจมูกโหหอมฟุ้งบ้านกันเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไรเรากรองในบ้าน ชาวบ้านคงไม่ได้กลิ่นแล้วเนาะ มีแต่คนในบ้านนี่แหละ ปิดจมูกแทบไม่ทัน พอกรองเสร็จเราก็จะได้น้ำปลาร้าที่เข้มข้นหอมนัว หม้อนี้หกถุงหกกิโล เคี่ยวนานจนเหลือเกือบๆประมาณสี่กิโลได้มั้ง เราไม่ได้ใส่น้ำเพิ่ม เคี่ยวด้วยน้ำปลาร้าและตัวปลาร้าล้วนๆเลยค่ะ กรองเสร็จแล้วก็นำมากรอกใส่ขวดแก้ว น่าจะได้หลายขวด เก็บเข้าตู้เย็นอยู่ได้เป็นปีกันเลยทีเดียว เพราะหลายรอบที่แล้วเราก็ทำปริมาณเท่านี้ ก็กินได้เป็นปีกว่าเลยนะต้มกินเองก็จะได้รสชาติที่ต้องการเลยค่ะ ไม่มีสารกันบูดด้วย แต่ถ้ารอบหน้าไม่ได้กลับต่างจังหวัด คงต้องหาปลาร้าแถวนี้มาต้มเองแล้วแหละ พูดเพลิน อ้าว กรอกปลาร้าเสร็จแล้วเหรอเนี่ย ติดวันที่ด้วยจะได้รู้วันที่ทำ จบการรีวิวเรื่องปลาร้า ไปหามะละกอมาตำด่วน